สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เก้าโมงกว่าพี่น้องครับ เดินทางไกลแฮงร้อยยี่สิบโล ตอนนี้เราก็มาฮอดหน้างานแล้วครับอบตบักม่วงหวานครับ เป็นตาแซ่บครับอบตนี่แก้วอบตม่วงหวานแต่ไม่มีต้นมะม่วงสักต้นร่มรื่นครับบรรยากาศร่มรื่นมีร่มคือสิบ่แดดดอกติหม้องนี้แดนเซอร์ก็สิมาปูสาดนอนนำมื้อนี้เด้อบัดเข้าท่าอยู่ เออ อันนี้ก็เราก็สินอนจั่งซี้ล่ะ เฮ้ยลูกพี่ อันใดสิกินบ่กินคือบ่เมี้ยนโอ้ใช้ง่ายครับใช้ง่ายบอกบอกหยังก็เฮ็ด สุดยอดเลยป๊าดสนามแต่ว่าเล่นสนามนี้เถาะอืม มีหม้องจอดรถบ่นี่เขาก็สิ เอ๊ะ เขาสิตั้งร้านไสพ้อเดินนี่บ่โอ้ยอย่าว่า
ตามไปตั้ง
งานฟรี งานฟรีแม่นบ่
บัตรละร้อยยี่สิบจะมาฟรีได้ไง
อ๋อจักแหล้ว คือว่า festival festival อิหยังมันไปกวนมันเออ เอา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอย่าว่าตดใส่เถาะขอร้องหลายหลายโอ้
ลงมาถ่ายคลิป
เงิดหลาย
ได้ตีบไลฟ์ว่านี่เซยตอนมาตดเนาะมึงได้จักพันว่านี่กูได้สามพันพู้นเด้อ
เออ
ซ้ำหาร้อยยังมาโพดโซ่
สู้ เออ เอาติล่ะ
ปวดท้องมันบัดนี้เว้ย
นั่นแหล้ว ห้องน้ำมีบ่บุนี่
กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเรื่องหนึ่ง
ฮะ
ไปทำอะไรมามาอยากกินไก่ส้มตำไก่ย่าง
เขา
ไม่ มันไม่เปิด
ผมกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดหนึ่ง
หิวข้าว หิวข้าวมื้อเช้าก็เลยจอด
กินเกาเหลา เมื่อเขาวันละสองจานเนาะ
ก็เลยแวะ
ห้องน้ำอยู่ข้างในก็มีนะมั้ง
มีมีข้างในเข้าได้
มีเป็นที่อาบไหม
ไปแม่อาจารย์มาแล้วหิวข้าว
บ่แม่นหม้องอาบน้ำ
บ่ข้างในมีห้องน้ำหิวข้าวแม่นติ
อาบ นั่นแหล้วห้องอาบน้ำบ่แม่นหม้องกินข้าว
โอ้ติ
ห้องอาบน้ำวิ่งผ่านปั๊มมาพีทีตั้งหลายปั๊มไม่อาบน้ำ
นี่เด้อ่างอาบน้ำ
ก็นี่
พีที
ที่ไปเติมที่ที่ไปเติมน้ำมันอ่ะก็มีที่อาบน้ำ
นี่เด้พีทีนี่ก็มีตัวนี้
ไม่ต้องดูด้วยปั๊มพีทีบางปั๊มมีบางปั๊มไม่มี
มีแต่มันไม่มีที่อาบน้ำอันนี้ที่ฝักบัวมีอะไรพร้อม
เออ
เอาสิ
ปั๊มพีทีบาง
ที่ที่นนท์ไม่อาบใช่ไหมไปเติมน้ำมันใช่ไหมก็ด้านข้างก็มีที่อาบน้ำอย่างดีเลย
ห้องน้ำ
บางจากก็ดี
บางจาก ปตท. โดนโดนเทื่อสิเห็น
ตัวทอดนี่ถือตะกร้าเข้าไปมันก็ว่าล่ะห้ามอาบน้ำนะคะ
เออ มันจะมี
นายเยียนายเยียมันได้ไปอาบอยู่นายเยียมีห้องอาบน้ำอยู่ด้านหลัง
อีเบียร์นอนคือคนออกลูกเหรอสู
ขึ้นอืดเลยดิ
อืม
ใช่อะ
อาจารย์ว่าเรา
โอ้ยเนาะ
บอกว่าท่านมีเสียงอยู่
หมดสภาพหมด
เห็นบ่
ถ้าจัดหนัก
เลยเลยไหม
เออครับ
เจ้าเรื่องว่าอาจารย์ว่าเจ้าเรื่องอีหลีเด้
เออ
เห็นบ่
เออ
นั่นเห็นบ่ มีแต่คนว่าเหลียง
เจ้าดูด อีเบียร์ดูดพลังเจ้าไปหมดแหม
แม่นดูดพลังชีวิต มันบ่ได้เฮ็ดโดนเทื่อ
แม่
จัดหนัก
เนาะ
หยุดมื้อเดียวคือ
กันเซิงสามมื้อซ้อนได้อันหามไปโรงพยาบาลเนาะ
บ่ บ่จ่งเดะบ่จ่งดูดชีวิตพลังข้อยเบิด
โทรโทรเลยไม่ต้อง
ดูดพลังไปหมดเลยบ่
เลี้ยงโลดแม่น
เอาระวังให้ดีนะขับรถอยู่เฉยๆมันดูดพลังแล้วเจ้าล่วงข้างถนนเลย
ข้อย ขี่รถมาข้อยสิเอาชีวิตบ่รอดอยู่จั่งซี้
โอ้ ให้ดอกมือบ่ไกล
ตรงนี้บ้านเป็ดแล้วทำไมไม่เล่น
วนไปวนมานี่แหละ
แล้วทำไมไม่เล่นบ้านเป็ดแล้วก็มาที่นี่เนาะ
เออ
เอ้า ก็เพิ่นก็เฮ็ดตามคิวของเพิ่นล่ะ
เข้าเข้ามาสี่มุมมือ
ตีนบัตรน้ำเจ้าแท้ได้พอ
ฮะ
ตีนบัตร
ข้อยเศร้าแล้วที่ที่เขาเจ็ดเหลืออยู่ อัดเลยมื้ออื่น เลิกงานอัดเลยเฮ้ยจะอัดตอนนี้ก็ได้นี่
เออ
ข้าวเซเว่นข้าวข้างทาง
กินตอนนี้เลยกินข้าวแล้วกินเลยนี่ นอนถอดมื้อแลงพู้นล่ะ
อีหลีสิกินนี่ยา
กินอะดิคอเจนนี่ดีอีหลี
ปวดหัวตอนนี้มันเป็น
กินแหมกินข้อย
คือจั่งมันขึ้น
เจ้ากินแล้วเจ้า
อากาศ อืม
หายไปจากโลกนี้เลย
โอ้ บ่กินดอกซั้น
หายเลยจ่ามันดีคือจังไหนพอตอบ
เดี๋ยวมาหาถ่ายคลิปเบียร์บ่ได้คลิปนึงละได
เออ
เออเออลุกลุกลุกเออเออเออลูกสาวพ่อก็ต้องตามน้ำตามพ่อ
มุกก็ถ่ายคลิปดิ มันว่าเขาถ่ายคลิปไลฟ์เขาพังไงเขาพังก่อน
เมื่อคืนนี่ถ่าย
พ้อมันถ่ายคลิปจนเป็นไข้
ถ่าย ถ่ายคลิปอุ้งอิงมาเมื่อคืนนี่
ถ่ายคลิปจนเป็นไข้มันบ่ได้นอนคาถ่ายคลิปแล่นแล่นหน้าแล่นหลัง
เมื่อวานมันแดดเนี่ยเมื่อวานนี่ถ่ายคลิปอุ้งอิงมาได้เกือบ
เงิดหลาย
วันนี้มีร่มเยอะ
แสนวิวละคลิปเดียว
ร่มเยอะ
สบาย
จักหน่อยแดนเซอร์มาก็
ฮะแต่มันไทยอยู่ที่ภูเบิงหลาย
แตกซัวซัวแล้วนำหมู่
มันต้องขยันไว้มันต้องหัด
ขยัน
ขยันทำ
กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่
มันไม่เก็บไปทางไหนวะมัน
ปีแล้วห้าปีแล้ว
บ้านแม่แก้ม
ติ๊กแรกก็ยังอยู่แบบ
ตรงไปอีก
สามพันสองพันหกพันเจ็ดพัน
ทางอย่างเจ็ดกิโล
เป็นมือนี่ดีใจว่าสัน
สรุปสิเอาจั่งใด
แมนมันเป็น
คันไปเรือนเลามันบ่ยากดอก
โอ้ยของผมแค่เจ็ดสิบแปดสิบคนนี้ผมยังอายเลย
ต้องขยัน ขยัน มันต้องขยันแล้วก็
อืมบ่ดอกมันงงกับไอ้จักไอ้บ่ไปได้ห้วยดอก
เคยท้ายเท่านั้นก็ต้องท้ายนั่นแหละ
ซื่อๆ คันว่าบ่ไปก็คือบ่ปฏิเสธเราแต่ทีแรก
ต้องเวลากินข้าวก็ต้องใส่กินข้าว
ซั่นเดะ
มันคน จะดูพ่อแล้วก็จะดู
โอ้ยเนาะ เสียน้ำใจคนแนวใดอีก
เดียวเลย เนี่ยเริ่มแล้วมาถึง
นี่
ทีมงานมา
คันว่าบ่ไปก็จั่งคนละปาก
เจ้าตื่นมาเนี่ย นอนมากันสองคนเงี้ย
ก็จะ เว้าผู้ชายปาก
คนก็นอนคนก็ถ่ายคลิปแล้วก็ค่อยไปตัดแล้วก็ค่อยๆอย่านอนทั้งคู่
พยายามพยายาม พยายามสร้างตัวตน ใครเป็นตัวตนในเฟซ
อืม
นั่นถ่ายไหมถ่ายไหม
แม่เลาก็บ่แม่นคนยากปานนั้นแหม
โอ้ย
ไม่
เออไปบ่ไปก็สิเป็นหยัง
ถามว่าใครเป็นคนถ่าย
ผมกับไทยเนี่ยไอ้ครับก็หมอว่าไทย
พอไปฮอดแล้วก็
บอกแสดงว่า
หน้างานอยู่ไส
แสดงว่าไม่มีตัวตน ใครถ่ายก็ได้
ช่วงก่อน
งึดหลาย
เที่ยวนะครับพี่น้องครับว่า
คนก็จะไม่รู้ เขาต้องเนี่ยต้องรอฟังเดียวโอ้ยอะไรอ่ะมันต้องมีตัวตนของเรา
เสียง
อย่างสมมติว่า
เอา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 
ช่องที่ใครเป็นพระเอก
ไปย่างไป
อ่า เราเป็นพระเอก
นั่น
เละหลายที่เดียว
เหมือนกับทีวี
ก็เลยไปถ่ายเนาะ
ใช่ เรามีช่องเจ็ดอยู่
โอ้พ่อแม่อย่าว่ากัน
เออ
เราต้องป้อนละครเข้าไปเรื่อยๆ
พู้น ไปขายของอีกแล้ว
ถ้าเรามีช่อง แต่ไม่ป้อนละครก็มีคนดู
มันขาย เออ
เราต้องป้อนละครตลอด
เออ
เรามีช่องอยู่แล้ว เรามีเครื่องทำมาหากินอยู่แล้ว เราต้องป้อนละครเข้าไป ละครแดกข้าวเอาไปกินข้าว ไปเลาะก็ไปเลาะ แต่มันต้องทำทุกวันเลยต้องทำทุกวัน
เขาเอิ้นว่า
มาถึงก็ถ่ายสถานที่ แล้วก็เอามาแล้วทีมงานมาเอ้ยเบียร์มาแล้วมันเป็น story มันเอ้าเวทีถึงไหนแล้วเอ้าแม่ครัวน่ะแม่ครัว
เออ
แม่ครัวมาแล้วเอ้าเวทีกลับมาเวทีถึงไหนแล้ว
เออ
อ้าวกลับมันต้องเป็น story ของมันแต่ละวัน
เออ
คือเขาบ่ต้องคิด content หยังเลย
เออ
เพราะมันจะเป็น story ของมันอยู่แล้ว
เออ
ถูกต้องอ้ามาถึงแล้วครับ
เออ
เริ่มตั้งแต่เต้ยลา
จม อันนี้
หลังเต้ยลาสอง
เยอะ
สามมาถึงสี่ทีมงานมาแล้ว
เออ
ห้าอ้าวทีมงานมาแล้วอ้าวทีมงานรถบัสมาแล้วอ้าว
อา
มันได้จะคลิปล่ะ อ่าอ้าวมันได้กี่คลิปละอ้าวตั้งเวทีแล้วครับอ่าเวทีถึงไหนแล้วครับ อ่าแม่ครัวทำอะไรกินครับ
อันนี้คือ
ถ่ายทุกอย่าง
เออ
ถ่ายทุกอย่าง
มาหอดงานแล้ว
เออ
มันมันต้องได้ยินเสียงใครเป็นเจ้าของไอเบียร์ถ้าให้คนอื่นถ่ายเขาก็บ่เบิ้ง
แม่น
มันต้องไอเบียร์ถ่าย
เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ยอดวิวไม่ขึ้นเพราะว่า